สุขสนตนวนเกิดขอให้มีความสุขคิดหวังสิ่งใดดังใจปรารถนาเพลงนี้ขอมอบให้คุณในวันวัน้าวเกิดวันนี้ครับขอให้มีความสุขมากๆคิดหวังสิ่งใดขอสมหวังดังใดปรารถนาคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองขอมีความสุขมากๆนะครับขอ,อนพรวันเกิดเลิศทุกสิ่งชีวิตจริงสุขสัตรชื่นหัรษา ปอดโลกภัยไกลทุกสุกอุราปรารถนาสิ่งใดในชีวีขอให้ได้สมหวังดังตั้งใจเกียรติยศสดใสในศักดิ์ศรีทั้งเงินทองไหลามาดังวารีเป็นคนดีเด่นดังของสังคมกกััันนวเิดครบ นวันดีเป็นวันที่ผู้มีบุญลงมาเกิดเป็นวันใกล้วันเกิดผู้ประเสริฐอีกหนึ่ง,งคนขอพรดลบันดาลให้สบายดีเด้อทุกอย่างทั้งความเจ็บยาห้ได้ความไข้ยาให้มีความยากจนุนยามาไกลขอให้ไปเด้อไกลห่างอีกทั้งความโชคร้ายยามาได้ละไก้เคียง ໄດ້ມາໃກ້ລານວ່າມາເດີຂນ